เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายหาน จื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางหวางฮวันภริยาเอกอัครราชทูตและนางสาวจางหญิงเลขานุการเอกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยปฏิบัติหน้าที่ล่ามภาษาจีนไทยร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายชานโดชีโปสเอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่